เปิดมาตามแบบฉบับของคนเล่น Minecraft Server วิ่งเข้าประตูสิครับ เอ๊ะเดี๋ยวใครยืนขวางปะเนี่ย Minecraft Pixelmon Journey อ๋อเขาให้คลิกขวานี่หว่า ก็นึกว่าเดินเข้าประตู อุ๊ย ว่าแต่หน้าตาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย แต่น้อยกว่าเจ้าของช่อง Hamtung นิดหน่อย พอเข้าเกมมาก็ตาม step ของคนเล่น Pixelmon เลยครับ เลือกตัว starter เอ่อ รอบนี้เป็นตัวไหนดี ตัวไหนดี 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 อ๋อ งั้นเราเป็นธาตุน้ำแล้วกัน ไปเลยวานิโนโกะ โดยเซิร์ฟนี้มีชื่อว่า Pokemon Journey Thailand Season สอง เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดผจญภัยผสมโปเกมอนสุดมันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง โดยเซิร์ฟนี้มีฟังก์ชันที่เพิ่มความเมามันให้แก่ผู้เล่นกว่า สามสิบ ฟังก์ชัน ตัวอย่างเช่นมี Ranking Tournament Battle Tower Battle Pass Protection Stone Global Market กาชาปอง Warzone Pocket Game หรือสำหรับคนที่เบื่อในการหาโปเกมอนแล้ว เรามี arcade มินิเกมสุดเมามันให้ได้เล่นในเซิร์ฟ Pokemon Journey ด้วยฮะ มามามาเข้าสู่ประเด็นครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นข้างซ้ายมือของตัวเอง หลังจากที่เกิดจะมี Starter Quest หรือ Quest ของมือใหม่ให้ ซึ่งมีความยากเพียงแค่หนึ่งดาว ส่วนของในโซนขวามือจะมีคุณลุง free item ที่สามารถรับเลือกอุปกรณ์พื้นฐานได้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ งั้นก็ขอรับชุดเกราะไปสักนิดนึงละกันอะจึกอะจึกอะจึกอ่ะอ่ะแถมขนมไปด้วยอีกหน่อยนึง โอเคพอได้ของสำหรับ starter แล้วก็ใส่แม่งซะเลย เอ๊ะว่าแต่ลุงครับลุงครับ
ว่าไงเราหนู
ว่าแต่ในเซิร์ฟเนี้ยมันมีอะไรมันๆยากๆไหมครับ
อืม มีสิ มีสิ มันจะมีระบบ Battle Tower หอคอยสำหรับ Battle กับเทรนเนอร์สุดโหดอยู่อะซึ่งมันก็ยังไม่มีใครทราบเลยว่าหอคอยนี้มันมีกี่ชั้นสำหรับผู้ที่เคยไปสูงสุดก็ไปเพียงแค่ สองร้อย กว่าชั้นเท่านั้นเอง ซึ่งลุงบอกเลยนะสำหรับ starter มันก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะได้แม้แต่ชั้นเดียวเลย ซึ่งมันมีความยากถึงระดับ สี่ เลยทีเดียวเชียว
หาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางอะนะ ซึ่งลุงก็มีทางหนึ่งที่จะแนะนำหนูก็คือ ระบบกาชาปอง ซึ่งหนูสามารถสุ่มหาโปเกมอนสุดโหดจากกาชาปอง เพื่อนำไปสู้เทรนเนอร์ได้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 
โอ้ขอบคุณมากเลยครับลุง ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าสุ่มกาชาปองเพื่อไปสู้กับหอคอยสุดโหด ซึ่งในตอนนี้ผมได้มีกาชามามากกว่า สิบเอ็ด ลูกเลยทีเดียวเชียวโดยแต่ละกาชาเนี่ยก็ใช้กุญแจที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวอย่างเช่นโปเกมอนเคสเนี่ยก็จะมีโปเกมอนทุกตัวอยู่ในตู้นี้เลย แต่ต้องใช้กุญแจที่มีชื่อว่าโปเกเคสครับโอเคฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะเริ่มซูมกันเลยดีกว่าฮะ โดยอันแรกเนี่ยจะเป็น Uncommon Case ฮะ เออแล้วก็ได้ได้เหมือนจะได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย Rare Candy ฮะ Rare Candy สิบหก เม็ดเนี่ยเออ Rare Candy ถือว่าดีมากนะ ซึ่งมันจะสามารถอัพอัพเลเวลโปเกมอนได้ฟรีๆหนึ่งขั้นเลยทีเดียวเชียว และครั้งที่สองผมได้รับ อี เอ็กซ์ พี แอล ครับ อันนี้ก็จะดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมใช้เป็นตัวอย่างให้ดูเลย อ่ะสมมุติผมวางเจ้าวานิโลโกลงไปครับคลิกขวาปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นว่าผมได้รับ หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี ครับ ซึ่งเจ้า หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มันจะเอาไปอัพให้แก่เจ้าวานิโนโกะครับ เฮ้ย แปลงร่างเลยฮะ โอ้โห มันถือว่าได้เยอะมากสำหรับโปเกมอนเวลต้นๆเลยนะเนี่ย อัพทีเด้งแบบแปลงร่างเลยอะ วานิโนโกะวิวัฒนาการร่างเป็น อาริเกตครับโดยเจ้าอาริเกตเนี่ยจะเป็นโปเกมอนถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ช่องที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามั้งครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นของ Luck Chest ครับ Luck Chest จะมีโอกาสลุ้นรับไคโอกากาดอนและเรควาซ่าเลยทีเดียวเชียว ซึ่งผมว่าผมได้มันแน่เลยว่ะ กดแม่งเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลงอย่างนั้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะ ได้เป็นเจ้าหนูเนาะชัปเป็ดโปเกมอนธาตุมืดแล้วก็ผีฮะ ก็อืมไม่น่าได้ใช้ว่ะ ต่อมาน่าจะเป็นของ Voltage Case ครับ เฮ้ย ซึ่งมันก็มีโอกาสลุ้นรับเกโคการ่างของ Battle Bond กับเอ่อ Fire Fisher Thunder ของกาลาเลียนเลยนะ เฮ้ย มีลูเกียด้วย อืม ต้องจัดครับตอนนี้แหละ อืม เฮ้ย เฮ้ยแอะย่อด้วยอ่าอ่ะย่ออีกทีจิ๊บจิ๊บจิ๊บ <laughs> โอเคไปครับ มีลุ้นเหรียญทองครับ มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นเหรียญทองนะอึ๊บปึ๊บ อีกนิดนึง โอ้ยเรียบร้อย ก็นึกว่าสีทองมาตาลายดูผิดนะ เป็นเจ้าแมวน้ำไอ อิจูมารุร่างสองฮะ มาครับ ต่อมาจะเป็นโซนของจริงครับ จะเป็นของโปเกมอนเคสครับ ซึ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับโปเกมอนทุกตัวที่อยู่ในโปเกเด็กเลย งั้นก็เตรียมพร้อมระวังไป มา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 เฮ้ยตะกี้ผมเห็นเมตากอสด้วย อีกนิดนึงไปไปไปโอ้ มินิริวมินิริวร่างสามถือว่าเก่งมากครับ อ่า ผมว่าผมได้ทีมหลักแล้วตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้แหละทีมหลักของผม ผมได้แล้วตัวหนึ่งฮะ ยังมีอีกรอบหนึ่งครับ มันก็เตรียมตัวแล้วก็ไปฮะ ตอนนี้หมุน ตึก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 ตัวดีๆหน่อยฮะ ขอตัวดีๆปึ๊บ อุ้ยปูชิบานะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะได้อยู่นะ แต่อืมต้องดูก่อนว่าทีมหลักของผมเป็นยังไงอะโอเคฮะ ต่อมาจะเป็นของโปเกมอน Shiny Crate ครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ มีสิทธิ์ลุ้นทุกตัวในโปเกเด็กแต่ว่าจะเป็นของโปเกมอน Shiny ครับ งั้นก็นะท่องไว้หนึ่งสองสามแล้วก็ไป มาแล้วหมุนตึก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 หมา shiny ตัวแรกของผมครับปึ๊บ โอ้ โห เป็นไอ้งูที่ผมไม่ได้ใช้แน่นอนอ่ะ ถึงแม้จะเป็น shiny แต่ผมก็ไม่ใช้อ่ะ แล้วเองจะดูอะไรนักหนาฟะโอ้ยช่องเก็บของเต็มแล้ว ผมก็ขอเวลาไปทับวาเพื่อไปเก็บใน พี ซี ก่อนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมเก็บโปเกมอนเสร็จแล้วฮะ อ่า เดี๋ยวผมต้องวาร์ปกลับครับ โอเค กลับมาที่เดิมแล้ว เฮ้ย มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย อ่า ย่อให้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไหน เอ้าเหี้ยตามแม่งเหรอ ดูทรงแม่งว่างแฮะ อ่า ถือว่ามาดูด้วยแล้วกันนะ เออ รอบนี้ผมจะได้เป็นตัว ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อย แมงปอฮะ ผมได้แมงปออ่ะ ได้เวลาย่างกินไล่เนี่ย ไม่ได้ได้ใช้เหมือนกันอ่ะนะ ดูมันดิ ถึงแม้มันจะบินได้แต่ผมไม่ได้ใช้อะผมจะไปตี Battle Tower แต่เอออืมอ่าเฮียอะไรนะได้พูดตามความจริงเลยก็ตัวกากอะนะ โอเคฮะ ต่อมาจะเป็นของ Legendary Case ครับ ตั้งสติหนึ่ง สองเฮ้ย ขอด่วนขอด่วนปึ๊บ โอเค โอเค ผมว่ามันต้องได้ตัวดีๆสักตัวแหละฮะหนึ่งสองไปฮะปึ๊บ หมุนแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เชิงดีนะ เชิงดีนะ เฮ้ย โซกาเลโอไม่ได้ตะเกียเอ้ยบ้า เลจิสติลฮะ เรียบร้อยครับ โอ้ เออแล้วคือดูคนในเซิร์ฟอะไอมอเตอร์หนึ่งสองสามบอกแตก ไอปั๊มเลิฟอะโอ้โห พูดไม่ได้เดี๋ยวช่องบิน โอ้โหแล้วมีหน้าบอกว่าตัว rare ด้วยนะ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะนะ <laughs> ตัวแลด้วยโอ้กูละเครียดเลย โอ้ย Hamtung Hamtung มาแรงจังอะ <laughs> โอ้โหโคตรรั่วมานะต่อไปจะเป็นของ Legendary Shiny ฮะโอ้โหแล้วนี่ก็ดูแต่ต้นจนจบเลยงั้นก็ไปฮะตอนนี้หมุนแล้วตอนนี้ปึ๊บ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 มาฮะปึ๊บโอ้ยจบที่ทาปูอ่ะรอบนี้ได้อยู่นะถือว่าไม่ดีไม่แย่นะได้อยู่นะเฮ้ยมอเตอร์ยังอยู่เหมือนเดิมพี่ว่าเทพเทพอะ <laughs> ไหน ไหนไหนมาดูฮะเราเราดูคนคนในเกมพูดกันนะ อ่าเขาเขาจะพูดว่าแล้ว <laughs> อะไรเอาอดีเลยกันอันนี้ไม่เกี่ยวเอ้ยมาแล้ว Hamtung เติมไปกี่บาทแล้ว <laughs> โอ้ มีสปอนเซอร์ใจดีครับ <laughs> โอ้โหพูดกุละปวดหัวจริงๆเลยว่ะอย่างน้อยก็ได้ทาปูมาย้อมใจตัวหนึ่งอะนะอุ้ยเกิน โอเคสปอนเซอร์ตึงไปปะ โอ้โหสปอนเซอร์ก็ตึงพอตัวเลยอะอะไรวะเนี่ยมาต่อไปจะเป็นของ Legendary Case ของ Mac ไอ วี ครับก็คือจะเป็นเทพที่มี ไอ วี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหมือนก็ไปกันเลยฮะตอนนี้กดที่เผลอไปแล้วตอนนี้โผล่มาไหมตัวแร่ๆสักตัวหนึ่งอะแบบตึงๆอะเลควาซ่าก็ได้โอ้โหจบที่ลาติออส โอ้โหแต่ได้แม็กไอวีแล้วดันจบที่ลาติออสโอ้โหกูจะลอง Hamtung กูจะลองครับเพื่อ ไปหาวัดเขา โอ้ยกูละเครียดว่ะมาครับอันนี้ตอนนี้ก็เหลืออันสุดท้ายของของแม็กไอวีแล้วครับเอ้ยผมขอเปิดให้ได้ปะเอ้ย มีน้องเขาเอ้ยน้องเขาอยากเปิดอ๋ออยู่มาตั้งนานก็รู้ละอยากเปิดนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมตั้งนานงั้นผมก็ต้องแบบด้วยความใจดีเฮ้ยเดี๋ยวเอาให้ครับหุยน้องเขาดูตึงๆว่ะ แน่ใจเปล่าอ่า ดู เออ เราดูน้องเขาแล้วว่าตอนนี้น้องเขาจะว่าไง เอ้ยถ้าน้องเขาแบบเอ้ยบอกแอดได้อะอย่าหาท้าด้วย เดี๋ยวเกลือ ไอ้น้องคนนี้แม่งรั่วดีว่ะผมชอบอ่ะเฮ้ยน้องเขาแบบอยากสุ่มฮะมาผมว่าแบบด้วยความใจดีของผมไง อ่าผมไว้ใจแล้วกันนะหุยอะไรอะสปอนเซอร์ไม่ใส่ต่อแล้วเหรอเฮ้ยพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้มีประเด็นนะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะเดี๋ยวผมให้น้องเขาเปิดนะปุ๊บอย่าโยนทิ้งไป น้องเขาต้องเปิดให้ผมแล้วผมรู้แค่นั้นแหละแบบ เปิดขิงไอ้ไอ้ปั๊มเลิฟปักปักกูดปักกิดปักกัดอะเออปะปะยวยเออเออตามนั้นแหละเอ้ยน้องเขา ตอนนี้น้องเขาเต็มตัวจะเปิดแล้วครับแล้วตอนนี้น้องเขาก็ เอ้ยถามว่าอยากได้ตัวอะไรด้วยโอ้โหย อยากได้ตัวอะไรกันต้องเป็นตัวตึงๆแหละฮะไม่มีตัวอะไรมากกว่านี้หรอกครับและตอนนี้น้องเขาก็เปิดแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้แต่เปิดไมค์ให้กำลังใจเชียร์แบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้น้องเขาก็ได้โอ้ น้ำตาหลั่งเป็นสายเลือดนะโอ้โหเลจิสเตลอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอวะโอ้ตอนแรกว่าจะขิงเขาแบบโอ้ยเปิดได้ตัวแรงๆเฮียโดนขิงกลับเลย พี่น้องย่อมต้องเหมือนกัน อืม เพื่อที่จะให้เรียน skill ได้ผมว่าผมต้องอัพให้วันนี้โนโกะวะให้มันให้กลายเป็นออไดครับ จะได้เรียน skill ได้เยอะๆครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่าฮะอ่าโอเคฮะร่างสามก็น่าจะพอเรียน skill แล้วเพราะยังไงมันก็น่าจะล็อกไว้ที่ห้าสิบงั้นก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวก็ไปอัพตัวอื่นต่อครับ โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือก็มีแค่เรียน skill ให้นิดหน่อยแล้วก็ไปเจอที่สนามจริงได้เลย โอเค ตอนนี้ก็มีแค่ไซกับไอตัว challenge แล้วล่ะฮะ เออผมคิดว่าเอาไอตัวจระเข้ไปกับไอตัวต้นไม้ไปก่อนไปลองเชิงก่อนมะ แต่ไม่น่าไหวว่ะอ่ะยกเลิกก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ เอ้ย มีข้อมูลด้วยดูข้อมูลก่อนแล้วกัน เออคุณจะต้องส่วนโอ้ช่างแม่งแล้วกัน มันยาวเกินขี้เกียจอ่านอะ ช่างแม่ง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  เออโอ้ย top สิบโห สองร้อยสิบสองตาเลยเหรอ อ่า งั้นแสดงว่าชิวๆแล้วล่ะฮะ ตอนนี้ จัดเป็นตัวเลจิสติลตามนี้ลั่นโอเค ไป let's go ฮะ อ่า อุ้ย มันเป็นเกียร์ดอทไว้ห้าสิบ super power ไปครับ ปึ้ม โอ้โห เลื่อนรถแค่นี้อย่าลดเลยนะ ไม่เป็นไร เอาท่าแท้ไป โอ้โห หนักขนาดนี้เหรอวะ ไม่เป็นไรเออฝั่งนู้นสวนกลับมาด้วย Earthquake แล้วก็แน่นอนว่านอนจุ่มพองไปกับพื้นนะ ต่อมาจะเป็นตัวต้นไม้ของผมใช้ Wood Hammer ไปแล้วก็อ้าวหายวับไปกับตา แล้วก็ตามด้วยเลจิสติลใช้ Hammer Arm ไปครับ แล้วก็โดน Earthquake อุ้ยไหลเป็นน้ำเลยฮะ เลือดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่ะ กูแพ้แล้วเหรอ ทริกชนะ Battle Tower เออเขียนผิด Tower ปะห้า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  โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามารอดูทริกกันดีกว่าฮะ เอ๊ะ ว่าแต่คนนี้ดูคุ้นๆนะ เอ๊ะ เอิ่ม คิดไปเองมั้ง ไม่ใช่หรอครับ โดยในครั้งนี้นะ ผมตัดสินใจแก้มือครับ แล้วก็สภาพก็ต้องเป็นไปตามที่ผมคิดอยู่แล้วแหละฮะ แตกพ่ายเหมือนเดิมครับ จนสุดท้ายผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าคอมของผมอาจจะไม่ดีพอครับ ผมจึงตัดสินใจนำเจ้ามินิริวเข้ามาแล้วก็อัพเลเวลมันทันทีฮะ ให้มันกลายเป็นไคริวครับ ในที่สุดการต่อสู้ระหว่างผมกับ Battle Tower ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่าเพิ่งแย่งซีนได้ปะไม่ชอบเลย โดยหลังจากที่ผมจัด combo ใหม่แล้ว การต่อสู้จึงเป็นไปได้อย่างง่ายดายขึ้น วงเล็บเฉพาะ stage แรกอะนะ ผมสามารถเอาชนะบอส stage แรกไปอย่างง่ายดายครับ จนกระทั่งผมขึ้นถึง stage ที่สอง ซึ่งพอขึ้นมาถึงหอคอยขั้นที่สองแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าแค่ขึ้นมาแค่หอคอยเดียวทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ครับ ผมกลับแตกพ่ายภายในพริบตาไม่ว่าจะลองมากี่รอบครับ ผมก็ได้ทำการแพ้และแตกพ่ายในที่สุด อย่างเช่น ผมแพ้แก่ทาปูบูลูครับ หรือว่าผมแพ้กับเจ้าเฮราคอส หรือว่าผมแพ้กระทั่งเจ้าหนูน้อยซาโลโปครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงแพ้ฮะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะแบบคอมทีมของผมไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องแตกพ่าย แม้ว่าผมจะเอาลาติออสไปงัดกับสโลโปเท่านั้นก็ตาม เฮ้ย นี่ระดับความยากระดับสี่จริงปะเนี่ย ถ้ามาระดับหกนะ ผมก็คงร่วงภายในสองวิอ่ะ โอเคครับ ด้วยความที่ว่าคอมทีมของตอนผมตอนนี้มันไม่ดีครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าผมค่อยมาแก้มืออีกทีครับ ก็ต้องแบบทิ้งไว้ประมาณนี้ไว้ก่อนละกันนะ ซึ่งก็ต้องขอฝากเซิร์ฟ Pixelmon Journey เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับ เอาเป็นว่าใครอยากเล่นกับผมก็สามารถโหลดมาแล้วก็จอยตามมาได้ครับ เออ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ไหนมาแก้มือแล้วก็รีวิวอะไรเพิ่มเติมด้วยแหละ ก็ต้องขอฝากไว้อีกเซิร์ฟหนึ่งด้วยฮะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้าก็เจอกันอีกทีครับ ก็จะมีการมาจนภัยด้วยนิดหน่อยก็ต้องรอติดตามชมครับ โอเค see you again next time tomorrow ครับ บ๊ายบาย.